คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นใครก็ดีใจใช่ไหมคะเพราะว่าได้มีการเจอไอดอลของตัวเองค่ะไรอัลก็เช่นเดียวกันนะคะไรอัลไมค์หมดหนี้ค่ะได้มีการโพสต์รูปคู่กับนักร้องดังในตำนานนั่นก็คือพี่เบิร์ดธงไชยคุณผู้ชมคะแล้วก็เขียนแคปชั่นสั้นๆแต่บอกเลยว่ามันดูหนักแน่นแล้วก็ดูแบบว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะคอมเมนต์ที่ชื่นชอบนะคะโอ้โหกระหน่ำเม้นต์กันเพียบเลยค่ะเรื่องนี้เอาจริงก็เป็นเหมือนฝันเหมือนกันนะคุณผู้ชมคะไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินค่ะหรือว่าไรอัลไมค์หมดหนี้นะคะได้มีการเจอไอดอลในดวงใจอย่างพี่เบิร์ดธงไชยแมคอินไตย์ค่ะซึ่งเป็นซุปตาเป็นนักร้องชื่อดังแถวแถวหน้าของเมืองไทยเลยนะคะหลายๆคนก็คือแบบชอบมากนะคะแล้วก็อยากเจอมากๆเลยไรอัลเองเนี่ยก็มีการโพสต์รูปคู่หลังจากที่ได้มีการเจอกันในงานงานนึงค่ะแน่นอนค่ะว่าน้องเนี่ยก็โพสต์รูปคู่กับพี่เบิร์ดพร้อมกับมีการระบุแคปชั่นแค่สั้นๆนิดเดียวค่ะบอกว่า The Legend แปลว่าตำนานค่ะที่ผ่านมานะคะไรอัลแชมป์ไมค์หมดหนี้สองร้อยสมัยเนี่ยใครที่ชื่นชอบหรือว่าติดตามน้องมาตลอดนะคะน้องเนี่ยจะมีการนำเพลงของพี่เบิร์ดธงไชยแมคอินไตย์ค่ะมาร้องในรายการอยู่บ่อยครั้งนะคะแล้วการที่ได้เจอครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำให้เจ้าตัวดีใจมากๆแล้วในงานดังกล่าวนี้ค่ะคือทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้มีการโคจรมาเจอกันค่ะไรอัลเนี่ยเป็นตัวแทนของประภาสชนสรานนท์หรือว่าโกลำลูกกานะคะในการรับรางวัลชนะเลิศผู้ประพันธ์คำร้องเพลงไทยลูกทุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจากเพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งในงานเพชรในเพลง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะในขณะที่พี่เบิร์ดธงไชยเองเนี่ยก็ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะผู้ขับร้องเพลงไทยสากลชายจากเพลงใจบันดาลแรงแรงบันดาลใจโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการโคจรที่หลายๆคนก็ชื่นชมนะคะคนนี้ก็คือโอ้โหพี่เบิร์ดเนี่ยเป็นไอดอลในดวงใจยุคก่อนๆน้องไรอัลก็โอ้โหเก่งมากไม่แพ้กันค่ะงานนี้ชาวเน็ตก็เลยพากันคอมเมนต์รวมถึงเข้ามาแสดงความชื่นชมแล้วก็ยินดีกับไรอัลด้วยนะคะบางคนบอกว่าเอาจริงนะไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยอะว่าจะได้เห็นรูปนี้พี่เบิร์ดเนี่ยเป็นนักร้องในดวงใจในอดีตส่วนน้องไรอัลเนี่ยเป็นนักร้องในดวงใจของปัจจุบันอยากจะขอบันทึกภาพนี้เก็บไว้เลยนะครับโอ้โหชอบมากๆเลยแล้วก็อยากจะเห็นภาพนี้มานานแล้วด้วยเพราะว่าไรอัลเนี่ยมักจะนำเพลงที่พี่เบิร์ดขับร้องคิดว่าสักวันเอาวะน้องจะต้องมีโอกาสได้เห็นแบบพี่เบิร์ดหรือว่าได้อยู่ในเฟรมร่วมกันปรากฏว่าได้เห็นภาพนี้จริงๆวันนี้ฝันเป็นจริงแล้วโอ้โหหลายๆคนชื่นชอบมากๆเลยนะคะคือหลายคนเห็นแล้วก็ปลื้มบางคนถึงกับขนาดที่เอาไปเซฟลงโทรศัพท์เลยก็มีค่ะ